ชาวบ้านเลี้ยงจิ้งหรีดขายรายได้ดี ผลผลิตเร็วมีความต้องการของตลาดสูง มูลนิธิ CCF เพื่อเด็กและเยาวชนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีส่งเสริมชาวบ้านปางถ้ำหมู่ 9 ตำบลร่มเย็น อำเภอเชียงคำพะเยาและบ้านเวียงลอหมู่ 11 ตำบลลอ อำเภอจุนพะเยาในการประกอบอาชีพแนวทางการยกระดับคุณภาพชีวิตของเด็กและครอบครัวโดยการส่งเสริมให้ชาวบ้านเลี้ยงจิ้งหรีดขายใช้เวลาเลี้ยงประมาณ 45 วันก็จับจิ้งหรีดขายได้และราคาสูงขายกิโลกรัมละ 200-250 บาททำให้มีรายได้เสริมจากการเลี้ยง เฉลี่ยเดือนละ 20,000-25,000 บาท ซึ่งการเลี้ยงจิ้งหรีดเลี้ยงง่ายลงทุนน้อยมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงที่แต่ละรอบจนแทบไม่พอขาย
จุบแล้วก็เอาวางไว้ให้มันจี้เจ้า
มันจังถ้าเขาเป็นน้ำมันจังโป๊กสายเนาะ
ใช่ค่ะเอาเป็นผ้าแต่สำลีกับบัจเจดีนะเจ้า
นั่นได้กิโลหนึ่ง ก็แล้วนั่นก็เลยมา พอต่อจากนั้นอ่ะ
บางบ้านมันจะ
ลายอนามัยนี่แน่เขาว่ามดกินมดละอีนี่
จิ้ม
ก็ว่าแล้วคนได้เขาก็ว่าเรื่องวันนั้นก็พ่อไข่บ่ออกก็นะคือปัญญาอะไรแต่ประเดี๋ยวบ่ฮู้ว่าจะได้ พ่อไข่แล้วก็แบ่งให้เขาไป
ฟ้าวกว่าครอบครัว เหลือประมาณ5-6 ครอบครัว
อันนี้ ที่แรกไอ้เลี้ยงบ่อปุ้นบ่อเดียวแล้วก็ พอดีไข่มันเริ่มขยาย แล้วก็ถ้าตัวใหญ่มันน้อยหนึ่งก็เอาใบไอ้ เป็นผักพวกอย่างมาให้มันกินเสริม ก็มันฟัก
ตั้งแต่ฟักไข่มาเนี่ยนะ10 วัน
มันฟัก
เนี่ยเขาว่ามันเหมือนมดน่ะ
เนี่ยมันมดมันตัวคล้ายๆมด
เห็นพี่ตุ้ยเพลิน โทรศัพท์มัน
ถอยใหม่จ้ะถอยใหม่ถอยใหม่ ถอยโทรศัพท์ใหม่
โอ้บินไม่เห็นตัว
อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอะไรอย่างก็ถ้าสมมติว่า ผมเอาไข่เอาให้มันไข่เส้นเนาะเอาให้มันไข่ใส่ ถาดเสร็จ
แฮม
เขาก็จะเอาไอ้
แฮมกี่ติดนี่มันจะอัน
ตัวตีมันไข่เนี่ยเขาก็ นี่
แฮมกี่ติดมันจะห้อง
ประมาณสัก
คือการผสมพันธุ์ที่เนาะ
ครับ
เลย
ถ้าสมมติมันห้องยี่ยี่
ยี่ยี่ยี่
ครับมันก็เริ่มจะ วางไข่เนี่ย
เซาะเสียงเปิดให้มันฟัง
เพื่อได้ไข่นั่ง
นี่
นี่ไง
ถ้ามันนี่มาปุ๊บผมก็จะ แปลงสักอัน
เอาแหม ตอนนี้ขายไปแล้ว เอา
จำเป็นเล็กมันเห็นนะ
ไหน
นี่2 ติด เจม45 วัน
แล้วแหม2 วันก็จะเอาอันแผงไข่ลง
ครับสามรุ่นนี้ละ
อันนี้รุ่นสองกะ
ตัวนั้นนี่รุ่นสอง
นี่รุ่นสอง รุ่นแรกนี่
ตัวนี้รุ่นสาม อันนี้ แหมสักถ้ามันได้22 วันปุ๊บก็เอา ตะแคงเล็กเขาใส่ช่องข้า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 งนี่ แล้วก็เอาเวลาเอาพักให้กินช่วงนี้ ถ้ามันตก อันนี้จะเป็นจี้โป่ง
เป็นน้องจี้กุ้ง
เป็นน้องจี้กุ้ง
จักกะจิซอน